That is what Elysion believes.
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada Game Center บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada Game Center นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ไอ ดี Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada Game Center นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนอ่ะแถม Yada Game Center นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ ห้า ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ Yada Game Center ครับสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะสำหรับใครที่รู้ตัวนะครับว่าชอบเกมมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเกมมือถือนะหรือว่าตัวอย่างเกมใหม่นะครับหรือว่า trick ภายในเกมของเจ้าตัวเกมใหม่เนี่ยผมก็จะนำมาลงช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE นะครับสำหรับวันนี้นะครับอยู่กันในรายการเกมมือถือน่าเล่นกันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆสำหรับชื่อเกมในวันนี้นะครับชื่อว่า Goddess of Victory Nikke นะฮะทุกคน Global นะเปิดเพจภาษาไทยแล้วทุกคนพร้อมกำหนดเริ่ม ซี บี ที วันที่ สอง สิงหาคมนี้ครับแน่นอนครับก็เดือนหน้าเนาะวันนี้ผมอัดคลิปในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับที่เราจะได้ลองเล่น ซี บี ที ในวันที่ สอง สิงหาคมนี้ครับท่านผู้ชมเกมนี้นะครับเป็นเกม ที พี เอส นะแนวตั้งจาก Shift Up ผู้พัฒนา Destiny Child นะครับอ่าไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่านะครับก็โดยใช้เทคนิค Live ทู ดี นะครับหรือว่า สอง ดี เนี่ยสร้างสรรค์มิติให้ตัวเกมเนี่ยมันแบบสวยงามนะครับมาพร้อมโหมด Chapter แล้วก็มี Co-op นะครับที่ลองเล่นผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดถึง สี่ คนด้วยกันเลยนะท่านผู้ชมสังเกตภาพนะครับสวยมากๆเลยเป็นแนวอนิเมะนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวแบบเนี้ยนะครับผู้หญิงตัวละครสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับแล้วก็บูบูหน่อยนะฮะก็เกมนี้ไม่ควรที่จะพลาดเลยนะเพราะว่ามันภาพสวยมากๆครับท่านผู้ชม อ่ะเพื่อนๆที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับรอรับสิทธิ์ทดสอบทางอีเมลได้เลยภายใน สอง สิงหาคมนี้นะครับระยะเวลาของ ซี บี ที เนี่ย สอง สิงหาคมถึง สิบ สิงหาคมนะเพราะฉะนั้นเรามีเวลาเล่นถึง แปด วันด้วยกันนะครับท่านผู้ชมอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับตัวเกมของ Goddess of Victory เนาะอยากให้ทุกคนนะครับที่ชอบเกมแนวนี้เนี่ยอยากให้เล่นกันทุกคนเลยนะเพราะว่าถ้าไม่มันเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรผู้หญิงถือปืนอ่ะอืม เออ เนี่ยคือมันน่ารักมากเลยอะ ส่วนตัวผมขนาดไม่ได้อินแนวแบบพวกแบบนี้นะก็ยังชอบเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เกมนี้ครับไว้เจอกันนะทุกคนพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับไว้เจอกันสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Humans' last shelter, proving the root of all mankind. Rapture, a mysterious mechanical weapon, annihilated humans cruelly. Civilization has been obliterated, and hope has died. The Earth's owner is no longer humans. One day, the girls awakened from a nightmare of shame and the ambition of revenge. A humanoid weapon was born for the final battle with Rapture. Nikke, everyone prayed. May these goddesses lead mankind to the victory of returning home. We must defeat them as humans. Otherwise, our victory will be meaningless. That is what Elysion believes.
There is no doubt that Missilis has the most advanced tech in the entire Ark. We will do everything in our power to crush all Raptures, no matter what the cost!
We Tetranikes are always up for a good show, even on the battlefield. How come? As we bring hope to people.